หนึ่ง มึงนี่แม่ง
โอ้ย
มึงนี่แม่ง
ไอ้เหี้ยนี่จะทำอะไรมึง
ทำไมวะ
กูกูไม่พอใจกู มันชื่ออะไรไอ้ตัวนี้ชื่อกูใช่ไหมนี่นี่ไงกูไม่พอใจ
เสียง เสียง
โอ้โห ไอ้ดูนะดูนะดูนะ
เสียง
โอ้โห กูใช่ไหมนี่นี่กูรถกู
เออเนี่ยรถกูเองอ่ะ
ก็รถกูเองกราบรถกู นี่นี่มาแล้วเคยดูว่าการ์ตูนนะเทเลอร์นี่คันใหญ่ ไล่ระดับคันเล็กแล้วก็มีหนุ่มขับรถคันใหญ่มากกว่าแล้วไม่ก็มารถแม่งเว้ย <laughs> รถแม่งใหญ่กว่าใครเลย
รถกูเว้ยรถกู
รถกูกราบรถกูนี่ไงปืนแช่แข็งของมันเว้ย มันมันในในการ์ตูนมันเรียกว่าอะไรวะมันคือปืนอะไรวะ
ลองลองสีหรือลำแสงแช่แข็งไม่รู้
ลำสีแช่แข็ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ็กดีโดนแช่แข็งมาแล้ว
โอ้ย
ขยับไม่ได้เลย
เอ๊ะ ถ้าถ้าถ้ามันแข็งถ้ามันถ้ามันอุณหภูมิติดลบมากกว่าจะเป็นไงวะ ตัวระเบิดเลย
What the fuck ทำไมมันทีโพสวะ
ดูหน้าเลยดูหน้าแข็ง
แข็งไปเลยอ่ะ
ซ่อมซ่อมซ่อมอ่ะเขาปัจแจเอนจิเนียร์ซ่อมทุกอย่างเลย เอ็กดีมีของมาให้เว้ย
อะไรวะ
นี่ไปไปเหมาไปเหมามามายกลังเลยเนี่ย
เหมามาทำไมวะ
นี่ไงหุ่นยนต์จาก ที เอฟ สอง ในเกม Gmod ไม่เคยเห็นเหรอนี่ไงหุ่นยนต์
เอามาทำไมวะ
อ๋อมาให้มึงถามไง
ไอ้นี่นี่มันโง่
เฮ้ยดีมีอะไรมีอะไรถามวะ
ฮะ
มึงเป็นเกย์ปะ
กูต้องการอะไรวะ
เนี่ยเด็กเด็กเด็กก็ถามมึงไงมึงเขาหลังมึงถามเด็กไปเลยเว้ยมึงอยากรู้จริงๆหรือเปล่าเว้ย ที่มึงถามกูเนี่ยมึงอยากรู้จริงหรือเปล่า
ทำไม่ได้เอามาทำไม
นี่หุ่นยนต์นี่ดูมีกี่ตัว
ไม่ปืนมันอยู่ข้างล่างกัน
เฮ้ยดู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 
โอ้โห
อะไรวะ
ใน ในในเกมจริงมันสร้างหุ่นยนต์อย่างนี้เหรอ
โอ้โห ไม่มันสร้าง teleport แล้วมัน warp ออกมา
นี่หุ่นยนต์ engineer กูไม่ไม่สร้าง teleport เว้ย สร้างหุ่นยนต์ไอ้เบิร์ดเรื่องบ้าไปถ้ามันถ้ามันสร้างหุ่นยนต์เอนจิถ้ามันสร้างหุ่นยนต์ engineer ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งอะ
ก็มาลุมกันสร้างรัวๆ
แล้ว เนี่ยไอ้เองนี่เรื่องบ้าไปจะได้หุ่นยนต์ engineer มันสร้างหุ่นยนต์ engineer ขึ้นมาเองเรื่อยๆจากสองเป็นสี่จากสี่เป็นแปดมันสร้างกองทัพได้เลยนะเว้ย ดอกเบี้ยทบต้น ใหญ่และใหญ่ขึ้นอีกเรื่อยๆกูสร้างสิ่งมหัศจรรย์ลำดับลำดับที่เก้าสิบเก้าของโลกไว้ไหม
ทำบ้าเลยเนี่ยคือเบอร์บุกโลก
เคอร์เบอร์บุกโลก
ทำบ้าเลยเนี่ย เป็นไรกับหน้าครูเนี่ย
เอ็กดีเว้ยสิ่งมหัศจรรย์ลำดับที่เก้าสิบเก้าของโลก
What the fuck
เคอร์โบ
โอ้
บวม บวมบวมน้ำอ่ะนี่เฮียคัมเดอะสปายเฮียคัมเดอะสปายทำไมพี่มันไปอยู่ตรงก้น
แทงตูดตัวเองแล้ว
นี่ในเกมมาสู้กับทีมแดงเว้ย
ทำบ้าเลย
มันแปลงเป็นหมอมันที่ไม่มันที่ไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ
ทำบ้าเนี่ย มอสอะไรไม่ คนขากเลย
เอ็กดีถ้ามึงเป็นคนคุมกองกำลังหุ่นยนต์พวกนี้มึงอยากมาพวกมันไปทำอะไรปะ
ทำไมวะ
มึงอยากเอาพวกมันมาทำงานอะไรวะเอ็กดีที่มึงมีกองทัพหุ่นยนต์งี้ไหม
อืมเอาไปใช้แรงงานยกของอะ ยกของไง
หุ่นยนต์อาวุธครบมือไม่พอมีของโลกมึงเอามายกของ มึงเอามายกของจริง
จีเนี่ยเว้ยมันต้องแบบมันต้องทางการเงินดิว่ามันต้องแบบคิดทางธุรกิจเลยนะเมื่อเรามีหุ่นยนต์พวกนี้เราก็ไม่ต้องใช้แรงงานผมให้เปลืองเลยเปลือง
เพื่ออะไรวะ
มึงอะมึง
ค่าค่าตังค์เลย
มึงจะค้าขายต่างชาติทำไมมึงยึดครองโลกไปเลยดิวะยึดครองโลกนี้ให้จงได้
ไม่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 ทางเราไม่ทำอย่างนั้น
นักบันเสียนไอ้ดิอยากเห็นเอ็กดีลองบวกหนึ่งหนึ่งกับนักบันเสียนว่ะ หน้าแม่งก็ยังอ้าปากอยู่
ทำไมมีปัญหา ไอ้นี่แม่งโกง ไอ้นี่แม่งโกง
เอ้ย ไม่เคยดูอินเดียนาโจนส์อ่ะ
เฮ้ยมันมีมันวิ่งอยู่เดียวอยู่ไหนวะ
จะมาท้าต่อยมันเหรอ โคตรกากวิ่งเร็วจังวะ
แม่งต่อยแล้วจะตายเลยอ่ะ แม่เด็ก
มันติดอย่างเงี้ย
แม่มอดแม่งโง่อย่างวะแม่งดูกึกกึกกักกักไปหมดเลยเราแต่งตัวให้ไพโลได้นะเราจะแต่งให้มันดูโลกโลกสวยเว้ย โอ้ลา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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนเลย
Stay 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 ว้าว
เฮ้ยนี่เอาไอ้เฮ้ย อะไรวะ
ศพฆ่าคนได้ นี่นี่เรามี sniper เรามี Demoman engineer มันเยอะเว้ยเราต้องว่า engineer หลายตัว
สร้างมันสร้างมั่วมันสร้างอย่าง
สร้างทุกอย่างที่ขวางหน้าเรามี heavy เรามีหมอ เรามี scout
เอาหุ่นยนต์มาดิเอาหุ่นยนต์มาดิ
เรามี soldier มึงก็ไปช่วยมัน
ไหนป้อมไม่มี
ไปช่วยมันสร้าง ไม่เอาเกณฑ์ เดี๋ยวตรงนี้ฝั่งแรกอะดิ soldier wave แรกมาตรงนี้ไป scout บองอะบอง scout บองไอ้ดีว่าเรามันก็ฝั่งหุ่นยนต์มันขาดอะไรวะ
แบบหนึ่งมันมันมันขาดจุดสนใจ
นี่มันกินอะไรมันกินแซนด์วิช
รถถังหนึ่งคัน มาขาดจุดสนใจรถถัง
มีรถ wave แรกมีรถถังแล้วเหรอ
เออมีเออเชื่อเราได้
นี่เลย Sentry Buster เราต้องกันเราต้องกันพลาดเราต้อง slow ให้มันช้าลงเว้ย
โอ้
โอ้โห เอ็ม วี เอ็ม ในเกม Gmod
สตีบัตเตอร์ระเบิด
มันจะตายไปเลย
เฮ้ยมันวางระเบิดตรงนี้เลยเหรอ
เอ้ยมันทิ้งแล้ว
เฮ้ยรถถังเฮ้ย
มันทิ้งระเบิดใส่ Demoman เนี่ยเคยรถรถถังรัสเซียป่ะไม่ไม่ทิ้งระเบิดใส่ป้อมไม่ทิ้งระเบิดใส่คนเลยเว้ย
ไม่
ไอ้มันไอ้มันมึงดูโอ้ย โชกุนนะ โชกุนเฮ้ยเอ็กดีมึงแทรกแซงการลบได้ไงวะ
กูแทรกแซงมาช่วยทีม
โคตรขี้โกงเลย ตายซะอีกดี
ว้า
ไอ้นี่มันตีไม่เสร็จนาทีเหรอ มันเพิ่งควักลูกซองมาเหรอ
ตัดหัว
เอานี่ไปกิน
ตายห่าหมดเลย
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวนะ
ว่าไฟมันดูน่ากลัวกว่าในเกมจริงวะ
ไปจีมอนไง
เฮ้ยเอ็กดี
ไป
มึงอย่าทำลายหุ่นยนต์กูนะ โอ้
โอ้ย ว้า
โซสปอนบอย
วางนี้เร็ว ใครมัน
โอ้ยเหี้ย
ทีเอฟสอง
เออเออแล้วเอ็กดีมันอยู่ไหนวะ
เสียงแม่งเสียงแม่งเหมือนควายติดคอเลยว้าวว้าวว้าว
มันหนี
<laughs>
มึง
ว้าย
มึงอยู่ในกล่องเหรอไอ้ดี กูเห็นนะ มึงนี่มันไร้กาจจริงๆเลยตกกันเป็นเก๊กดี
จะแอบตลอดไม่ได้นะอีกดี
ไอ้ดี
เราทำให้เด็กเขาขำเลย
เออใช่เป้าหมายเราต้องทำให้เด็กเขาขำไว้ไอ้ดี
เออคุณคุณต้องลองเล่นอะไรกับเราหน่อยดิ
มึงออกไปตัว เออเพราะฉะนั้นมึงออกไปตัวตลกอยู่ดีเองดี
ออกมาคุณอยากกลัวเลยมันแค่ในเกมไม่ใช่ชีวิตจริงซะหน่อยกลัวเฮียอะไรวะ
ไม่ตลกเลยไม่หนุกเลยดี
กลัวเฮียอะไรวะ
ไม่หนุกเลยไม่งั้นกูจะให้เด็กเม้นใต้คลิปเป็นเกย์เว้ย
เออเป็นเป็น
กูรำคาญ
เป็นเกย์เหรอ
เออเป็นเกย์ดีไม่ออกมาเป็นเกย์เลย
ว้าย
เลิกยิงดีไม่มีใครทำอะไรมึงแล้วมึงเอาหุ่นยนต์ไปดีเนี่ยไปสีดีเนี่ยหุ่นยนต์มีตั้งหลายสีมึงอยากให้สีไหนอะเนี่ยมีสีเขียวสีเหลืองสี
เออ เออ
สีแดง
กลัวตัวนี้เหรอ
โอ้ บอสเอ็กดี น่าปะทะว่ะ อืมเอ็กดี อืม ฮึบ เหยียบ เหยียบ ยนต์มึงเก่งเอ็กดี ไอ้เพิร์ด
ออกไปไม่ได้
แซปแซปหุ่นยนต์มาได้แซปเปอร์อะ
อ๋อแป๊บนึง
เฮ้ย
จำได้เหรอวะ
มีเพลงบอสด้วยว่ะ
มันไม่มี sapper ให้ใช้อ่ะ
เฮ้ย
เราเรามาเล่น Teamfortress ไม่ใช่เหรอ
ดูดูดูเคยเห็นเปล่า engineer ถือปืนของ sniper แล้วที่ทำให้เขาตกใจไม่พอดูว่ามันเล็งได้
เล็ก
<laughs> นี่ scout ก็มีเล็งได้ด้วย
ดูเว้ยใครว่าอ๋อ
โอ้ย
อ๋อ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  อ๋อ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 เอ็กดีกูยังเห็น spy สู้กับ engineer ว่ะ
The fuck
กูยังเห็น spy สู้กับ engineer
โยนได้ด้วยแซนด์วิชเดี๋ยวแซนด์วิชเอาแซนด์วิชป่ะ
เอานมไป
ดูว่าดูมันจะมีปฏิกิริยาอะไรไหม มันแซบได้มันแซบอยู่เมื่อกี้ ใครเป็นใครอ่ะใครเป็นใครอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย สั่งป้อมแล้วสั่งป้อมไปแล้วมึงเสร็จ
ติด ติด
ไม่สั่ง
ดีไม่จะเป็น soldier เปล่า
What the fuck
จะเป็น soldier เปล่าเล่น
เอ็กดี มึงกล้าต่อยหนึ่งหนึ่งกับเอ็กดี
โอ้ย
เรื่องไม่ลดเลยเว้ยแล้วเพิ่มกลับไปเท่าเดิมไหม
ฮะอะไรอ่ะ
ถือสองมือ
อ๋อก็ที่กูใช้ไง
เดี๋ยวสอง มันไปได้ยังไงอ่ะ
ใช่เหรอวะ
มันมีเหรอ
ไม่มี
แม่งแม่งมีแอนิเมชันเข้า scope ไปด้วย มันไม่มีในเกมจริงนี่ สมองมึงสมองมึงทำมาผิดปกติ ตึง ตึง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 
ตลกเหรอ
เอ้ยไฟมันบักอย่างเงี้ยไฟมันบักอะ
เฮ้ยไม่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 โอ้โหไฟ
ไฟมันบักอีกอ๋อ
C และสองกดสองอ่ะ C และสอง
สอง
อันใหญ่สุดแล้วใช่ไหม
สองสองจอสองซ้ายไอ้เชี่ยดูดิ
อีแม่งบักจอกูไปแล้ว
เออนั่นแหละคราวเนี้ยเว้นไปที่ตู้ตู้เก็บกระสุนที่เราวางไว้อะยังอยู่ปะ
กูไม่ยิงได้ไหม
ยิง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 
กูกูไม่หลุดกูไม่หลุดเว้ยกูไม่หลุดกูไม่หลุดมึงไม่ต้องบินเว้ยแล้วมึงลองมึงลองยืนอยู่เฉยแล้วมึงยิงดูเว้ย
กระเด็นไกลมากเลย
โอ้
เรายิงแล้วหลุดเลยอะ ทำไมไม่รู้อะ
สรรสร้างโดยพระเจ้าเว้ยนี่ดิ
ลองดูอันที่สี่อ่ะเว้ย
กูจะซ่อมสมอง กูจะซ่อมสมองที่บิดเบี้ยวของมึงเองเว้ยดิ กูจะซ่อมสมองที่บิดเบี้ยวของมึง
ไม่ไม่ไม่มึงเอาอันนั้นยิงสมองกูเลยดีกว่าไอ้เชี่ย
ดักตีดักตี เมาแล้วดักตีน้ำลายอย่างมึงก็แค่ปัสสาวะวะนี่
เอาไอ้เหี้ยกูหลุดเลย
ดมปัสสาวะกูไปเอ็กดีหลุดเกมไปเลย ไม่ใช่ทองกลายเป็นทองเลย นี่เอาเอาไอ้คนที่ไม่เคยมีค่าเว้ยทำให้มันมีค่าขึ้นมาดิ
มา
โอ้ยกี่มึงมีมึงมีค่าขึ้นมาเลยเนี่ย
ฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มึงอะไรนะ เดี๋ยวกูไปดูในคลิปไอ้สัตว์มึงตัดเสียงมึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ยมึงลงคลิปเมื่อไหร่นั่นแหละเว้ยมึงตาย
มันกลายเป็นทองเลยสีเล็กสีทอง ถ้ามึงตีไอ้ไอ้นี่มันจะกลายเป็นทองเพราะว่า
ไหน
มึงลองตีไอ้นี่ดิ
โอ้โหไม่ได้เลยมันต้องเป็นของมีสิ่งมีชีวิตดิ มันเป็นสิ่งมีชีวิต
ไอ้เพิร์ด มึงดูมึงดูมันถือ
มันถือแบบ
ปลาไอ้มันมึงดูหน้าปลา หน้ามันแบบปลาลิ้นหมาเลย ของฝากจากตำบลเอ็กดี เอ็กดีเอ็กดีเป็นเกมเปล่า
โอ้ย ไม่ชอบนะไอ้ดีเป็นเกย์
ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นเกม
เอ้ยมึงเลิกถามนี่คุณรำคาญโว้ย
รู้สึกเป็นเกย์ไหมพี่ พี่พี่พี่เป็นเกย์โอ้ย
มึงเลิกดิ
แล้วสรุปเป็นหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยถามไอ้เหี้ยมึงถามพี่ยังหนากูตอบไปหลายรอบแล้วว่าไม่เว้ยกูก็ยังถามอะไรวะกูไม่เห็นนะ
เป็นเปล่า เอาพลังมา
กูไม่เห็นนะคือใครวะ
นี่นี่คืออะไรนี่คือท่าอัลติเมทอัมสตรองเว้ย
เอาสตอ
โห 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 วันนี้นะ โอ้โห